สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 25 ตุลาคมนะครับ ก่อนอื่นมาดูภาพรวมสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับ สัปดาห์ที่แล้วสรุปว่าหลังจากที่ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยมีการพยายามที่จะดันราคาขึ้นไปนะครับ มีการขึ้นไปทำ all time high ด้วยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 66,998 ดอลลาร์โดยเฉลี่ยนะ อันนี้จะเป็นตัว กราฟที่เป็น index นะครับ ก็อาจจะเป๊ะไม่เป๊ะบ้างไม่เป๊ะบ้างกับคนที่อาจจะเทรดใน Binance บ้างหรือเทรดที่อื่นบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่โดยรวมมันเฉลี่ยใกล้กันประมาณนี้แหละนะครับ ก็ ทีนี้หลังจาก all time high แล้วก็นะครับก่อนจบสัปดาห์เนี่ยมันมีแรงขายเข้ามานะครับ สรุปว่า ก็ week ที่แล้วเนี่ยไม่ได้จบด้วยการปิดบวกนะเริ่มเป็นลักษณะของการปิดลงมาปิดลบนะครับ ต่ำกว่าราคาเปิดเป็นลักษณะของแท่ง doji นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ผมมองว่ายังไม่ถือว่าเป็นยังไม่ถึงกับเป็นลักษณะของการ reject แบบสัญญาณกลับตัวว่าเฮ้ยอาจจะต้องย่อหนักๆแล้วอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นแบบเป็นแท่งแบบ แดงแบบเต็มๆแท่งใหญ่ ๆ หรือว่า มีการปิดลบลงมาเป็นสัดส่วนอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของสัปดาห์ก่อนหน้าหรือมากกว่าครึ่งหนึ่งของสัปดาห์ก่อนหน้าถ้าเป็นลักษณะนั้นผมมองว่าอาจจะเริ่มมีการ correction ในระยะกลางถึงระยะยาวได้นะครับ แต่ว่าอย่างเงี้ยมันยังพอมีลุ้นเป็นลักษณะของการพักตัวในระยะสั้น ไปก่อนนะครับระยะสั้นถึงระยะกลางอาจจะเป็นลักษณะของการพักตัวเพื่อปรับฐานทำฐานใหม่แล้วก็ ยังพอมีโอกาสที่จะมองว่ามีโอกาสที่จะพักตัวแล้วไปต่อได้อยู่นะครับ เพราะว่า ดูจาก ทรงที่มัน ดันกลับขึ้นมาเนี่ยก็โมเมนตัมโดยรวมก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในฝั่งของ bullish อยู่นะครับ นอกจากว่านะครับสัปดาห์นี้นะครับมันไม่ไหวจริงๆนะครับ แล้วก็มีการเทขายลงมาจนทำให้แท่งสัปดาห์นี้นะครับ มีการปิดลบต่อเนื่องหลังจากที่ มีการปิดเป็นลักษณะของการพักตัวหรือปิดต่ำกว่าราคาเปิดในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแล้วสัปดาห์นี้มาปิดแดงเต็มแท่งอีกอันเนี้ยมันก็จะเป็นลักษณะของการเข้ารูปแบบของสัญญาณกลับตัวนะครับในแง่ของแท่งเทียนเอยแล้วก็ในแง่ของโมเมนตัมในระยะสั้นถึงระยะกลางก็จะย้ายไปในฝั่งของ bearish เหมือนกันมันก็จะทำให้ภาพรวมเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะของการ correction ปรับฐานได้นะครับ ก็อันนั้นค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่ได้แบบผมมองว่าถ้า week นี้ยังไม่ได้แบบปิดลบลงมาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วอ่ะมันก็ยังพอมีลุ้นที่จะไปต่อได้อยู่นะครับ ทีนี้ไปดูในเรื่องของภาพรวมระยะสั้นถึงระยะกลางกันบ้างนะครับ ที่เราคุยกันไว้นะครับ ก็คือตรงนี้มันก่อนหน้านี้มันเป็นแนวต้านใช่ไหมที่ 58,000 ถึง 61,600 นะครับ ทีนี้ล่าสุดเนี่ยมันมีการเบรกไปได้นะครับ ก็ยังคุยกันอยู่ว่า ตอนที่มันย่อมาเราอย่างน้อยเนี่ยมองเป็นลักษณะของการ breakout แล้วย่อมา retest ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเวลามันเบรกปุ๊บแนวต้านมันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นแนวรับได้นะครับ ทีนี้หลังจากที่ราคามีการเทขายลงมาเนี่ย มันก็พอลงมาแตะโซนที่เคยเป็นแนวต้านเดิมเนี่ย ก็เริ่มที่จะชะลอใช่ไหมถ้าเราย่อยไปดู time frame ระยะสั้นอีกเนี่ยก็จะเห็นว่า พอเทขายลงมาปุ๊บแล้วตรงนี้มันดูเหมือนค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอ่อนแรงดูอ่อนแรงขายเนี่ยเริ่มดูแผ่วๆนะครับ แล้วก็เริ่มเป็นลักษณะของการ sideway นะครับ แต่ยังไม่มีสัญญาณที่บ่งบอกว่าเอ้ยไม่เริ่มมีvolume ดันกลับเข้ามาแล้วนะอะไรเงี้ยยังไม่มีขนาดนั้น แต่ว่าการที่มัน ลงทิ้งลงมาปุ๊บแล้วเริ่มหยุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับ ในส่วนของ Indicator อันนี้ยังปกติอยู่นะใน Time Frame Day นะครับ ระยะสั้นโอเค มีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมนะครับ ระยะสั้นอาจจะมีช่วงนี้แต่ผมมองว่ามันยัง เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ มาจนถึงก้อนชุดนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะของการเกิด สัญญาณ bullish divergence เนาะ นะครับ ก็เป็นลักษณะของการขัดแย้งกันระหว่าง ตัวการปรับตัวของราคาแล้วก็ตัวโมเมนตัมจาก indicator นะครับ ก็ ถ้ามันเริ่ม rebound ตรงนี้ได้นะครับ แล้ว ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการลักษณะของการ confirm divergence ก็คือ จะสรุปได้ว่าตรงนี้จะเป็นแค่ชุด ที่ลงมาปรับฐานพักตัวในระยะสั้น แล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้อีกนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้นะครับให้จบสวยๆหน่อยก็คือถ้าวันนี้ปิดบวกได้ ผมมองว่าอ่ะโอเค มันจะเริ่มมีการปรับฐานในระยะสั้น แล้วก็เริ่มที่จะทยอยกลับขึ้นมานะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยระยะสั้นก็กลับขึ้นมาทดสอบตัวบริเวณ จุด high เดิมที่เคยไปทำไว้ก่อนนะครับเฉลี่ยก็แถวๆประมาณสัก66,000ประมาณนั้นนะครับ ถ้าวันนี้ปิดบวกได้ผมมองว่าในช่วงต้นสัปดาห์อาจจะเริ่มมีการ rebound กลับขึ้นไปที่ประมาณ 66,000ได้นะครับ แต่ถ้าวันนี้ยังคงปิดลบอยู่หรือ ว่ายังแบบ จริงๆ อยากให้ ปิดขึ้นมาแบบสัก 62,500 63,000อะไรเงี้ยก็จะดีมากเลยนะ แต่ถ้ายังปิดแบบเป็นแท่งเล็กๆอย่างนี้อยู่ ผมมองว่าให้มองว่าเป็นลักษณะ sideway พักตัวตรงบริเวณฐานแนวรับที่ 58,000ถึง 61,600 ไปก่อนนะครับ ส่วนถ้ามันแบบโดนทุบ ปืดหลุดลงมาอย่างนี้เลยเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะกลายเป็นลักษณะของการเป็น false break นะครับ ทันที แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นลักษณะของการ correction ลงมาอยู่ที่ แนวรับด้านล่างนะครับอันนี้คือกรณี worst case นะซึ่งมันจะทำให้ภาพรวมในภาพรวมทั้งสัปดาห์มีโอกาสที่จะปิดลบต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วก็จะกลายเป็น correction ไปนะครับอันนั้นผมมองว่าอันนั้นถึงจะแย่จริงนะถ้าแบบปิดลบลงมาต่ำกว่า 58,000 นะครับแต่ถ้ามันยังอยู่ในโซนเนี้ย 58,000 ถึง 61,600 แล้วก็มองว่าเป็นลักษณะของการพักตัว แล้วก็มีโอกาสไปต่อได้อยู่นะครับประมาณนี้ก็อย่างน้อยถ้าวันนี้ปิดบวกได้นะครับ 62,500 63,000 เนี่ยก็น่าจะดีขึ้นแต่ถ้ายังปิดปริ่มๆนี้ก็อาจจะเป็น sideway ไปก่อนนะครับแล้วก็ระยะกลางนะครับระยะกลางก็ ยังมองที่จุดเดิมอยู่ที่ประมาณ 71,600 นะครับส่วนระยะยาวก็ อาจจะข้ามอาจจะโดดไปไกลหน่อยนะครับที่ตามเป้า Fibo นะก็ประมาณ 103,500 กว่าๆนะครับแต่ก็ระหว่างนั้นมันอาจจะมีจุด false break ที่อาจจะต้องรอสังเกตการณ์อีกทีหนึ่งนะครับก็ค่อยๆว่ากันไปตาม step นะครับโดยรวมก็สรุปกันก่อนนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ปิดลบต่ำกว่าราคาเปิดนะครับก็อาจจะทำให้มุมมองระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะของการพักตัวซึ่งตรงนี้ราคามันพักตัวตรงบริเวณแนวรับตรงนี้พอดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องไป panic อะไรมากนะครับก็ปล่อยให้มันพักตัวไปก่อนถ้ามันไม่หลุดตรงนี้นะครับโอกาสไปต่อ เป็นลักษณะพักตัวปรับฐานแล้วไปต่อก็มีมากขึ้นนะครับส่วนถ้าหลุดปุ๊บ หลุดมันต่ำกว่า 58,000 อันนั้นอาจจะต้องระวังมากขึ้นเพราะว่ามีโอกาสที่จะ correction ลงไปต่อที่ประมาณ 53,000 ถึง 54,000 โดยประมาณนั้นนะครับเพราะงั้นก็ลุ้นกันขออย่าให้มันหลุดตรงนี้เลยแต่ดูแล้วเนี่ยดูทรงแล้วนะครับก็ ไม่ มันไม่ยังดูทรงแล้วเนี่ยจากการที่เกิดbullish divergence ใน4ชั่วโมงนะครับก็ยังเริ่มบ่งบอกว่า โมเมนตัมในฝั่งแรงขายเนี่ยเริ่มแผ่วนะครับก็ยังผมยังมองว่ามันยังมีลุ้นที่จะกลับตัวขึ้นไปได้อยู่นะยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามันทุบกันอีกทีก็อันนั้นก็ค่อยว่ากันเนาะนะครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นมุมมองภาพรวม Bitcoin ประจำวันนี้นะครับยังไงก็ถ้ามันเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 25 ตุลาคมนะครับ ก่อนอื่นมาดูภาพรวมสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับ สัปดาห์ที่แล้วสรุปว่าหลังจากที่ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยมีการพยายามที่จะดันราคาขึ้นไปนะครับ มีการขึ้นไปทำ all time high ด้วยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 66,998 ดอลลาร์